บักหำไดน้อมันมาเฮ็ดจังซี่เนี่ย นี่ครับ อันนี้กล่องเกียร์ ของ Fiat Tempra นะครับ กล่องควบคุมเกียร์ออโต้ บางคนเรียกสมองเกียร์นะครับ Transmission Control Module หรือ Transmission Control Unit นะครับ ก็ไม่รู้ช่างนอกหรือช่างในประเทศ ที่เคยทำมาก่อน เจอมาหลายเจ้าแล้วนะ ที่มาซ่อมกล่องเกียร์ที่ผมแล้วก็ผมต้องมานั่งแคะ อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง อันนี้สามแคะออกแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ จุดที่สี่นะครับ มีสี่จุด หยอด อาร์ ที วี ซิลิโคนมานะครับ โอ้โห มันแคะยากจริงๆ ไม่รู้จะเหยาะมาทำไมเนี่ยนะ มาร์กไว้เพื่อ ให้รู้ว่าผ่านมือตัวเองมาแล้วไง เหนื่อยนะครับสำหรับคนที่จะทำครั้งต่อๆไปเนี่ย มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะครับ หยอดมาร์กไว้เนี่ย จะไปทำให้อั้นความร้อนตรงจุดนั้นเปล่าๆ แต่ละจุดเขาก็ต้องการการระบายความร้อนนะครับ เพราะอุปกรณ์ไฟฟ้าในการทำงานบางทีมันก็จะมีความร้อนสะสมขึ้นมาได้ ตัวนี้มันก็น่าจะร้อนอยู่นะครับ ตรงนี้บางอุปกรณ์เขาก็ยึดกับ เขาเรียกว่าฟินหรือครีบอลูมิเนียมระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ หรือตัวนี้ในบางอุปกรณ์นะครับ ไม่รู้จะเหยาะมาทำไมเนี่ย ซิลิโคนมาอุดไว้อย่างเงี้ย โอ้โหแคะยากจริงๆ เหนื่อยนะครับ แต่ก็ต้องทำ เพราะว่าถ้าผ่านมือผมแล้วนี่ไม่มีเหลือนะครับ เอาออกหมด แต่ว่ากล่องเกียร์ที่ซ่อมแล้วจะไปใช้งานได้ดีหรือไม่ดี ได้หรือไม่ได้บางทีมันก็ต้องอยู่ที่ตัวรถนะครับ ก็ต้อง ต้องเอ่อ เอาไป reset โอ บี ดี ทู ด้วย บางทีมันก็มี ค้างสะสมอยู่ในหน่วยความจำของกล่อง อี ซี ยู นะครับ ต้องทำหลายๆอย่างเพื่อให้รถได้กลับมาวิ่งดีนะครับ ซ่อมกล่องเกียร์ที่ผมได้ แคะออกให้หมดเลยนะครับ กาวพวกนี้มากี่เจ้าก็แคะออกให้หมด ไม่เหลือ อืม เอาเหลืออีกสองนะคอยดูกัน